สบายดีพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ในเราแล้วยูดต่างประเทศนะและก็สบายดีพ่อแม่พี่น้องเอฟซีทั้งฟังไทยเบริร์ดสุขสุขคนนะคือหลายเมื่อแล้วแหละเนาะที่คลิปนั้นลงไปอันในการลนโลงนะก็มีหลายคำถามมีหลายคำว่าคล้ายๆคือกันหมดเลยได้นะและก็พอดีหันมือก้อนหันเนาะแล้วก็มีไอ้นี่เรามาคอมเมนต์นนะเราก็เราคอมเมนต์ถามว่า นี่เป็นคำถามเดอ้อเอาเงินกีบใส่อยู่ไทยได้บอนะแล้วค่อยกันเลยบอกเราเออเดี๋ยวค่อยเซฮหตคลิปตอบนะเมื่อนี้ก็จะมาตอบแล้วเนาะก็จะมาทีบ่าให้เราฟังเนาะคือเงินกีบของเราฮะนะจะไปใส่อยู่ในประเทศไทยฮนะแน่นอนว่ามันบอได้นะมันบอได้เอาไปใส่ยูประเทศใดก็บอได้อย่าว่าแต่ว่าประเทศไทยเลยนะ ไปไส้เยเว์นามกับไปได้บได้ไปไส้ยุจินกับบไ,ได้ไปเสไส้ยุสามเล่มน้องคำเขากับซิบโบเอานะก็หู้ทั้งหู้อยู่ว่าประเทศไทยหันเขาไส้เฉพาะเงินสกุลของเขาอ่ะมาได้รุ่นหลายยุคหลายสมัยนะเขาเฮ็ดยังเสียนะให้พวกแก้วนํานเงินสกุลใดก็ย่าเข้ามาพวกแก้วต้องแลกในห้างที่มันทับแลกได้ในห้างที่อ่ามันมีใบอนุญ,ญาตยังเสี้ย่งซุปเปอร์ริสปอนะอย่างอ่าหรือว่า ธนาคารนะยุสนามบินของประเทศไทยในทุกบอนจะมีฮันสเปอร์ลิตติเบอก็จะมีนธนาคารนะสาขาหน้อยสาขาอ่าสาขาน้อยนะไล่เต็มตั้งอยู่นะเขาจะให้เลขมองนั่นแล้วเขาจะมาให้แม่ค้าสาวขายนะอ,อยู่ในประเทศเขาเป็นหันเลก็กๆน้ๆอยๆแล้วเป็นยุต,ตลาดเขาก็มามเงินสกุลเงินอื่นนะ เขาจะบวเอาเลยเพราะเขาก็ห้ยวยว่ามันพิดกฎหมายถ้าเกิดว่าเขาหับมานะโทษมันให้แหงฉะนั้นแล้วเขาจะบอเอ่ะนะอีกอย่างหนึง่งเขาคิดว่าการที่ใส้เงินสกุลเดียวเขาเฮ็ดให้เงินเขาบาอนค่าและเงินกีบของเราหันบบสามารถเอาไปใส้ในประเทศใดได้นาะนอกจาก,กประเทศตัวเองนะเราหันมนาใส้เงินบาทหันมาลายตัวลายสิบป,ปีนะเงินบาทเงินยูเอสดอลลาร์นะ หลายคนก็หู้อยู่และแห้งล่าสุดเนี่ยเขาให้อนุญ,ญาตในใส้เงินหยวนพรอมนะอยู่ในประเทศเราถ้าเกิด่ารัฐบานเนี่ยโบก้ไขปัญหาพวกนี้ได้เยาว่าแต่ว่าเอาไปใส้ในประเทศไทยเลย้อนะไปเลกซื้อเขาอ,อย่างจิบเบิเอาว,ว่าเงินกีบของเฮาหันมันอ่อนค่าแห้งไปเรื่อยๆนะเงินเฟอ้อไปเรื่อยๆนะมือใดที่หดนึ่งพันตอล้านบาทเนี่ยนะแห้งว่าแต่ว่า ใช้ใจ่ายเลยนะแรกเขากับเอานะประเทศลาวเฮาเนี่ยให้ใสเงินหลายสักมาหลา่สิบปีเมื่อก่อนหันเงินลาวจะแข่งค่านะเงินยูเอสดอลลาร์แข่งค่าเงินบาทหันบบได้แข่งค่านะรัฐบาลเราก็เลยบ่ได้นํามาใสแต่พอเงินบาทแข่งค่าเริ่มเป็นราคารัฐบาลก็น,นําเอาเงินบาทเข้ามาใสใจ่ายนะและก็น,นาเอายูเอสดอลลาร์เข้ามาไสจ่ายพอเงินพวกนี้มันแข่งค่านะมันเป็นราคาเด้นะโดยที่บ่คํานึงถึงผลลัพธ์ที่จะตามมาจน ที่ได้รับผลตอบกลับมาก็คือนี่แหละและอีกอย่างนึ่งหันอยู่ๆที่มาแบบเหตุแบบว่าเออยุทสทานหันนั้นมันเป็นไปบ่ได้มันเป็นไปบ่ได้มันต้องใช้เวลายาวนานที่จะแก้ไขเรื่องพวกนี้แล้วก็ต้องใช้แบบมาตรการที่เด็ดขาดมันจึงเป็นไปได้ถ้าเกิดมันมีแต่เว้าเว้ากันไปเว้ากันมามีแต่ประสาวโซนเหตุแนวได้กับบ่ได้ประสาวโซนนั้นเหตุหันแก้ไขได้แต่ปลายเหตุเราต้องแก้ไขมองต้นเหตุพุ่นมอง มุงคี่ว่าเห็ดแนวไรจะให้ประสาชส่นใส้สะพอ้อเงินกนีบหันโบเมนตแต่ประสาชนเห็ดได้พักรัดก็ต้องเห็ดพร้อมนะยกเลิกการฝากสกุลเงินตราในต่างประเทศในทุกธนาคารนะยกเลิกพวกนี้ก่อนนะพรววาอยากให้ใส้แต่สกุลเงินกีบแต่พวกแก้วลืมไปว่าธนาคารมันธนาคารลาวนะทุกสาขาสามารถฝากเงินตราต่างประเทศได้ประเทศอื่นบบมีไหประเทศไรก็บบมี ย้กฝากเจ้ายักฝากเงินเจ้าก็ฟากได้สกุลเดียวเจ้าไปแลกในธนาคารเจ้าเงินไปธนาคารเจ้าไปแลกในธนาคาราแลกในเคาน์เตอร,ร์หรือว่าแลกในซูเปอร์ริส์เข้าไปหรือว่าเจ้าถือเงินสดเข้าไปนะเป็นเงินสกุลต่างๆนะเขาก็ได้ฝากแต่เงินสกุลเงินตาของประเทศเขาอย่างเช่นประเทศไทยเจ้าก็ซิฟากได้แต่สกุลเงินบาท เจ,จ้าจะบบสฝากเจ้าจะบบสามารถฝากอยู่เอสซล่าได้เจ,จ้าจะบบสามารถฝากเงินยวนได้เจ,จ้าจะบบสามารถฝากเงินกีบได้นะสปพนเซสกุลคือสกุลเงินบาทแต่ว่าประเทศลาวเฮานะมันฝากได้ทง Solar, างยูเอสซล่าฝากได้ทางกีบฝากได้ทางบาทฝากได้ทางย้นนะแล้ววันนี้ยูยูพวกเจ้าจะมาเฮดว่าโอ้ควบคุมสกุลเงินบาทมันเป็นแนวใดก็เป็นไปบ่ได้เพราะว่าคือ กันยูเระค่อยกอธิบายเรื่องนี้ไปหลายยากหลายคลิปแล้วว่าประเทศลาวเราได้มีอย่างผลิตอยู่ในประเทศตัวเองต้องให้สิ่งที่ผลิตอยู่ในประเทศตัวเองรัฐก็ได้สนับสนุนให้หันมาใส่เครื่องของใส่เจ้เครื่องของที่ผลิตอยู่ในประเทศตัวเองนะไปคนลาวกันยังบบนิยมใส่เรื่องพวงนีอยูนะเพราะว่าเขากะย่านบบได้มาตรฐานบ่ได้ผ่านอยบ่ได้หลายๆอย่างคนลาวกันยังนิยมของคนตั้ง ของคนไทยนะในนิยมเรื่องพวกนี้อยู่นะทุกอย่างเพราะว่าเขาเคยเินเพราะว่าเขาเคยใส่มาแต่โดนแต่นานและอีกอย่างหนึ่งค่นะคนที่ผลิตสินค้าขึ้นมาเองพวกนี้นะเสื้อบอกว่เห็นก็เห็นนั่นหลายคนได้อย่างเช่นว่าเออเป็นพวกกันะเน็ตไอดอลโบนะที่ผลิตของขึ้นมาเองนะอ่า ยูทูบเบอร์บอแมคค่าออนไลน์บางคนกับผลิตนะผลิตขึ้นมาเองแต่กับว่าได้สู้ของไทยเขาบนนิยมคือเก้าเขาก็ได้เลิกขายไปนะเห็นบ่มันไม่ลายสาเหตุได้มั่อเกวกับค่านิยมของคนลาวที่บนนิยมสมไส้ของในประเทศตัวเองพร้อมนะมันแก้ไขไดนะ้ยากโบเมนว่มันจะแก้ไขแล้วปุ๊บปั๊บมันจะแก้ไขได้เลยนะ ทุกจิ้งทุกย่างมันต้องใส้เวลามันต้องใส้ระยะเวลาแต่ที่แน่ๆหันลงมือเฮ็ดก่อนลงมือสร้างลงมือสาก่อนนะเงินกีบของเราหันเดี๋ยวนี้หันมันอ้อนค่ามันอ้อนค่าลงไปเรื่อยๆนะหลายคนบอกเข้าใจว่าเงินกีบมันอ้อนค่าเป็นเพราะว่าปั้นเล่นเงินกันเองนั่นนั่นนี่เนาะเงินกีบของเราอ้อนค่านะเพราะว่าเราหัน คาดดุลการค้านะเพราะว่าลาวฮันเป็นหนี้มหาศาลหลายเกินไปบบมีกับบบสามารถสำรานี้เสียนได้คาดความน่าเสื่อถือบบมีทองคำค้ำประกันนะทุกประเทศในเขามีทองคำค้ำประกันกันลายนะแต่ว่าประเทศลาวหันหน้อยสุดนะทั้งๆที่ประเทศลาวมีทองคำลายลายอิลีนะนะแต่ว่าเฮากะคาดบ่พนะจึงเหตุให้เงินกีบของเราออนคามาบวกใส่อัน ขาดเงินตราในตั้งประเทศและก็ห้ามแลกเปลี่ยนซาซายบรมีการผลิตสินค้ายอยู่ในประเทศตัวเองคือรวมๆกันแล้วมันกะบปานโมฆีก่วมวันนี้จะมาแก้ไขป,ปุบ๊บปั๊บจ้างให้กแก้ไขบบได้แห้งแก้แห้แง,งมีคําสั่งออกมาว่าแก้ไขาภายในเนื่องเดือนเป็นไปบบได้เด้อต้องให้เป็นซูเปอร์แมนกันยากนะฉะนั้นเลวประเทศเราจึงนั่นแหละคาดกําหนดเสถือเรื่องนี้นะถ้าเกิดว่าบบสามารถสําละหนี้สิน ของประเทศไทยได้เนี่ยของประเทศจีนก็ว่าไปแล้วนะว่าเขาอันยกอันอันแปลงไฟฟ้าให้ให้ให้คนจีนเพื่อไส้นี่ไปแล้วนะแต่ว่าของประเทศไทยยังลนลกลายอยู่นะ